Exclusive.
กว่าหลายสิบปีจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นใน3จังหวัดชายแดนใต้ของไทย ทำให้คนภายนอกต่างคิดว่าพื้นที่ปลายด้ามขวานแห่งนี้เป็นพื้นที่ต้องห้ามและไร้ซึ่งความปลอดภัย แต่หากไม่ได้เห็นด้วยตาของตัวเองก็แทบจะไม่เชื่อเลยล่ะค่ะว่าภาพที่พวกเราเห็นอยู่นี้จะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นพื้นที่แห่งความไม่สงบ บรรยากาศของพี่น้องชาวมุสลิมและชาวไทยพุทธรวมทั้งเหล่าทหารผู้พิทักษ์ความสงบในพื้นที่จะมีสายใยความผูกพันที่แน่นแฟ้นมากกว่าที่คนภายนอกอย่างพวกเราคิดจริงๆ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการลับลวงพราง Exclusive เรานะคะมาที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้นะคะเพื่อมาติดตามภารกิจของทหารที่นี่นะคะว่าทำภารกิจอะไรและมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรนะคะและที่สำคัญนะคะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแม่ทัพภาคที่4นะคะจากท่านพลเอกปราการชนยุทธนะคะซึ่งไปเป็นรองเสนาธิการทหารมาเป็นท่านบิ๊กเอียดพลโทวิวัฒน์ปฐมภาคกันค่ะเพราะฉะนั้นเราจะติดตามภารกิจของท่านแล้วก็ทหารในพื้นที่กันค่ะวันนี้เราจะตามไปด้วยกันนะคะเชิญค่ะ
การอำลาตำแหน่งของแม่ทัพภาค 4 นั้นถือเป็นอีกหนึ่งงานที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างทหารและชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งต่างก็มามอบกำลังใจให้กับแม่ทัพภาค 4 คนเก่าอย่างพลเอกปราการชลยุทธแม่ทัพคนสำคัญในการขับเคลื่อนงานพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ซึ่งทำงานด้วยความเข้าใจและความทุ่มเทให้กับพี่น้องในพื้นที่
ผมภูมิใจนะภูมิใจ3 ปีที่ทำงานมาเนี่ยเราทำตาม ยุทธศาสตร์พระราชทานเรื่องเข้าใจ
ค่ะ
เข้าใจคำเดียวเข้าใจตัวเองเข้าใจประชาชน
ค่ะ
เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเกิดจากอะไรและจะแก้อย่างไรแก้ได้ด้วยความร่วมมือของประชาชน โฆษกชาวบ้านเนี่ยเรื่องความเข้าใจ เข้าใจที่ในหลวงสอนเราก็ออกมาเป็นงานกลุ่มต่างๆ ใช้สื่อทุกชนิด แต่สื่อที่ดีที่สุด คือ สื่อ ประชาชนโฆษกชาวบ้าน ปากต่อปาก สร้างความเข้าใจได้ดีกว่าสื่ออื่น
แล้วจะมาเยี่ยมชาวบ้านบ้างหรือเปล่าคะนี่
แน่นอนจะให้มาไหม
<laughs>
มา
การอำลาตำแหน่งของแม่ทัพคนเก่ามาพร้อมกับการรอคอยแม่ทัพคนใหม่ที่จะเข้ามาดูแลด้ามขวานแห่งนี้ ดอกไม้แต่ละดอกในมือของชาวบ้านแต่ละคนเป็นสื่อที่แสดงให้เห็นแล้วว่า พวกเขายินดีต่อการเข้ารับตำแหน่งของแม่ทัพท่านนี้แม่ทัพที่มีถิ่นกำเนิดมาจากพื้นที่ปลายด้ามขวานอย่างจังหวัดนราธิวาสอย่างแท้จริง บิ๊กเอียดพลโทวิวัฒน์ ปฐมภาค
ความตั้งใจ
ค่ะ
คือ ต้องให้เกิดสันติสุขนะ
อืม
แล้วก็ ลดความรุนแรง เราถือว่า คนในพื้นที่เนี่ยพูดกันได้
ค่ะ
เพราะผมเนี่ยก็ กำเนิด หรืออยู่ที่นี่
ค่ะ
ก็คิดว่าการปฏิบัติการ ที่เห็นทิศต่างเนี่ยจะต้อง มาคุยกัน
ค่ะและในฐานะที่เป็นทหารที่โตมาจากในพื้นที่เลยมองพื้นที่นี้เป็นเหมือนอะไรของเรา เป็นถ้าเปรียบเทียบแบบเหมือนเป็นบ้านเกิดเลยหรือเปล่า
คือด้วยความ ที่เราอยู่ด้วยกันระหว่างไทยพุทธกับมุสลิมนะถาม
อ่าฮะใช่ฮะ
ก็ทำให้ เกิดภาพที่ผมมองหลายเรื่องโดยเฉพาะ มองเรื่องเกี่ยวกับ ความ ทำงานในพหุวัฒนธรรม
อืม
แล้วก็ ศาสนา เราถือว่าต่างคนต่าง
ค่ะ
ที่จะรับผิดชอบ
อืม
ของกิจของสงฆ์กิจของศาสนาอิสลาม
อืม
กิจของคริสต์นะแต่ทั้งนี้นั้นนะ
อืม
อยากให้ทราบว่าเรา เป็นพวกเดียวกันและ
อืม
อยู่ในพื้นที่ด้วยความรักและผูกพันกันนะ
ค่ะ อ๋อคุณผู้ชมคะตอนนี้เรามารู้จักกับนี่นะคะซึ่งเป็นบุคคลสำคัญเลยนะคะซึ่งอยู่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเข้าใจทหารเข้าใจการทำงานแล้วก็เป็นสื่อระหว่างประชาชนกับการทำงานของทหารนะคะนี่เลยนะคะคุณคอริยะฮะหลีนะคะอยู่โคกโพนะคะแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่สูญเสียจากเหตุการณ์
ใช่ค่ะ มัสยิดกระเซะค่ะ
มัสยิดกรือเซะด้วยนะคะแต่ว่าก็อดทนแล้วก็เข้าใจทหารมากขึ้นแล้วก็เป็นสื่อกลางในการช่วยอธิบายด้วยช่วยพูดถึงแม่ทัพปราการที่กำลังจากเราไปหน่อยค่ะว่าไปรับหน้าที่อื่นเนี่ยความประทับใจที่มีกับแม่ทัพปราการ
ก็ต้องพูดกันตรงๆเลยนะคะว่ารู้สึกว่าแม่ทัพคนนี้เนี่ยเป็นแม่ทัพที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจเข้าถึงชาวบ้านจริงๆแล้วก็การทำงานเองก็แล้วแต่นี่ก็คือท่านจะใส่ใจและก็ให้ความสำคัญกับพื้นที่มากขึ้นโดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่คนที่ได้รับผลกระทบอะไรเนี่ย
ค่ะ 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 อา
ท่านก็จะดึงเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อนงาน
อืม ค่ะ
แล้วก็แก้ไขปัญหาร่วมกัน
อืม
โดยเฉพาะคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยท่านจะให้เกียรติมากและก็ท่านจะให้ความสำคัญท่านจะรับฟัง
อา อ๋อ เหรอคะ จะคอยไถ่ถามว่าเป็นยังไงต้องอะไรช่วยเหลื่อโอ้โฮ
ใช ใช่แล้วก็ได้เน้นย้ำกับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่ในพื้นที่ด้วยว่า ทุกคนต้องทำงานด้วยความเป็นธรรมและก็โปร่งใสสามารถที่จะตรวจสอบได้คือเป็นแม่ทัพต้นแบบอ่ะเป็นแม่ทัพต้นแบบที่เราสามารถที่จะให้แม่ทัพคนอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะมาเรียนรู้วิธีการทำงานของท่านแล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขในอนาคตนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะโอ้โฮเป็นไงอืม อืม แล้วสำหรับแม่ทัพวิวัฒน์แม่ทัพเอียดคนใหม่นี่ล่ะได้สัมผัสแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ย คนใหม่นี่ก็เคยสัมผัสตอนที่เป็นรองอยู่แล้วนะคะก็มีความเก่งพอๆกันเลยนะคะแล้วที่สำคัญตัวท่านอาจจะเล็กกว่าแม่ทัพประการแต่ว่าถ้าดูบทบาทการทำงานแล้วเนี่ยท่านก็ไม่น้อยหน้านะคะก็ถือว่า
อาค่ะ ค่ะ อะฮะ <chuckles> อืมฝาก
ก็สามารถที่จะ
อะไรถึงแม่ทัพใหม่ไหม
ก็คงต้องฝากให้ท่านเนี่ยทำงาน แก้ไขปัญหาใน3จังหวัดอย่างตรงไปตรงมาเหมือนท่านประการนะคะซึ่งท่านเองก็ได้เน้นย้ำแล้วว่าท่านจะ
อืม
สานต่อ
อืม
ก็ถือว่าเป็นแม่ทัพที่ดีคนหนึ่งก็ถือว่าขอบคุณที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสำคัญแล้วก็
ค่ะ
ให้คนในพื้นที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมเราพร้อมแล้วนะคะที่จะเดินไปด้วยกันแล้วก็ร่วมกันแก้ไขปัญหานะคะประทับใจเพราะเดิมเนี่ยเรามีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันเรามีอคติต่อกันแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือหลังจากที่เรามีโอกาสพูดคุยกันแล้วก็
อืม อืม อ๋อ อืมๆ อืม
คุยกันบ่อยๆเนี่ย
อืม
เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ถึงบทืบาทหน้าที่ของแต่ละคนความรู้สึกของแต่ละคน
อ ม โอเค
ก็เลยทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ทำงานร่วมกันได้
จ้ะโอเคเยี่ยม Good โอเคเป็นกำลังใจให้คอดิยอด้วยนะคะเขาเพราะเป็นผู้สูญเสียคนหนึ่งเหมือนกันจากเหตุการณ์นะคะ
และนี่ก็ถือเป็นอีกบทบาทของทหารผู้พิทักษ์ปลายด้ามขวานผู้ทำหน้าที่เปรียบเสมือนกาวประสานสายใยประสานใจหลายดวงให้รวมเป็นหนึ่ง รวมเป็นหัวใจที่รักประเทศไทย จากการที่ทีมงานได้ลงไปสัมผัสพื้นที่แห่งนี้บอกได้เลยค่ะว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสวยงามและอบอุ่นมากจริงๆขอสันติสุขจงบังเกิดแด่พี่น้องปลายด้ามขวานแห่งนี้ตลอดไป
ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าความสัมพันธ์นะคะระหว่างทหารที่ปฏิบัติงานอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้กับประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธหรือมุสลิมนะคะก็เรียกว่าเข้ากันได้ดีนะคะมีความเข้าใจในทหารแต่ว่าคนที่ยังคิดต่างหรือว่ายังไม่เข้าใจนะคะก็เป็นหน้าที่ของทหารที่จะต้องพยายามในการที่จะเขาเรียกว่า to win heart and mind ของชาวบ้านต่อไปค่ะช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วแต่ก่อนที่จะไปนะคะเราจะเฉลยคำถามของสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เป็นการอำลาตำแหน่งผู้บัญชาการทหารเรือนะคะอำลากองทัพเรือนะคะในตอนที่ชื่อว่าอำลาพระสุริศรีแสงแห่งราชนาวีไทยนะคะที่เราถามว่าเรือที่มาร่วมสวนสนาม ทางเรือนะคะอำลาท่านพลเรือเอก ไกรสรจันทร์สุวรรณิชผู้บัญชาการทหารเรือณขณะนั้นนะคะมีกี่ลำนะคะคำเฉลยก็คือมี9ลำค่ะนะคะเดี๋ยวไปดูรายชื่อผู้โชคดีกันค่ะ ค่ะส่วนคำถามของสัปดาห์นี้นะคะตอนที่เราพาลงไปที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะจากตอนนะคะสายใยผู้พิทักษ์ปลายด้ามขวานนะคะเรื่องของแม่ทัพภาคที่4ท่านใหม่นะคะท่านบิ๊กเอียดพลโทวิวัฒน์ปฐมภาคนะคะเราถามว่าท่านแม่ทัพภาคที่4ท่านใหม่เนี่ยนะคะเป็นคนจังหวัดอะไรนะคะแหมถ้าตอบละเอียดมาเลยนะคะว่าตำบลอะไรอำเภออะไรหรือจังหวัดอะไรนะคะจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษเลยนะคะแต่ว่าใบ้นะคะว่าเป็นคน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะแล้วก็เป็นคนแรกของจังหวัดนี้ที่ได้เป็นแม่ทัพภาคที่4ด้วยนะคะถ้าใครที่จะร่วมส่งSMS นะคะก็ส่งมานะคะด้วยการพิมพ์ X เว้นวรรคตามด้วยคำตอบและส่งมาที่ 4108111 ค่ะหรือว่าส่งมาที่แฟนเพจของลับลวงพรางออนทีวีก็ได้ค่ะแต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะไว้สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะคะเราจะติดตามเรื่องของในกองทัพบกนะคะระหว่างท่านพลเอกอุดมเดชกับท่านพลเอกธีรชัยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปซึ่งเราก็คาดหวังในทางที่ดีนะคะว่าความเป็นเพื่อนจะทำให้ทั้งสองคนเนี่ยกลับมาจับมือมารักกันแล้วก็เดินหน้าในการที่จะแก้ปัญหาประเทศต่อไปเพราะว่าทั้งคู่ก็เป็นคสช.แล้วก็เป็นทหารเหมือนกันค่ะนะคะวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วไปนะคะรายการลับลวงพราง Exclusive พบกันใหม่ 17:30 น.ทุกวันอาทิตย์ทาง Spring News ค่ะหรือถ้าใครพลาดชมนะคะก็ชมในแฟนเพจของลับลวงพรางได้หรือว่ารีรันวันอังคาร 11 โมงนะคะหรือว่าเวลารีรันตามนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปนะคะสวัสดีค่ะ